ส่วนนี้เป็นการแข่งขันยูยิตสูชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม นะครับ หรือว่ารายการ World Jiu-Jitsu Championship นะครับที่มองโกเลีย ก็มีนักกีฬาจาก สี่สิบเอ็ด ประเทศเข้าร่วม โดยสมาคมยูยิตสูแห่งประเทศไทยเนี่ยส่ง ยี่สิบเอ็ด คนนะฮะ ก่อนหน้านี้ทัพไทยก็คว้ามาได้แล้ว สอง เหรียญทองกับอีก หนึ่ง เหรียญเงิน และวันสุดท้ายเราบวกมาได้อีก หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดงครับ โดย หนึ่ง เหรียญทองเนี่ยได้จากประเภทดูโอผสมนะครับ วราวุธแสงสีเรืองกับลลิตายืนนาน สองคนนี้นี่ดีกรีเหรียญทองกีฬา World Games สองพันยี่สิบสอง ที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็เหรียญทองสดๆร้อนๆจากซีเกมที่กัมพูชานะครับ ก็พากันคว้าเหรียญทองที่ สาม ให้กับทีมชาติไทย
ส่วนหนึ่งเหรียญเงินนะครับได้จากดูโอหญิงปัญญาพรเผ่าพันธ์กับกัญญารัตน์เผ่าพันธ์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเหรียญทองแดงได้จากดูโอชายพานุวัฒน์ดียะตามกับนาวินก่อแก้วซึ่งสรุปผลงานของกองทัพยูยิตสูทีมชาติไทยในการแข่งขันชิงแชมป์โลกปีนี้นะครับก็คว้ามาได้สามเหรียญทองสองเหรียญเงินและหนึ่งเหรียญทองแดงพร้อมกับถ้วยรางวัลรวมของประเภทดูโอมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกและได้ตำแหน่งรองแชมป์โลกถ้วยรางวัลคะแนนรวมทั้งหมดอีกด้วยครับ